จำไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ที่ครั้งถัดไป อ่า เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างแล้วก็เป็นเคสให้ฟังนะครับ ว่าคำนี้ตีความหมายไปได้หลากหลายมากแล้วว่า เอ่อ จริงๆมันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ อ่า สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ที่ครั้งถัดไปนะครับ อ่า อารันนะครับ ผมยกตัวอย่างเด็กนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นสูง เขาเคยได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนนะครับ เพื่อเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โห เก่งมาก ตอนที่เขาเพิ่งศึกษาบทเรียนที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุดคือการบรรยายครั้งหนึ่งของศาสตราจารย์ชาวนะครับ โดย โดยศาสตราจารย์ให้นักศึกษา เอ่อ พูดว่าศาสตราจารย์กล่าวให้นักศึกษาฟังว่าผมหวังว่าพวกคุณจะจำได้ที่ดีที่สุดอยู่ที่ครั้งถัดไป อ่า ศาสตราจารย์ชาวบอกกับนักศึกษาของเขาว่าหากเปรียบความสำเร็จที่ได้รับกันในปัจจุบันกับความสำเร็จที่คาดหวังที่จะได้รับในอนาคตแล้ว อาจกล่าวได้ว่าความสำเร็จในปัจจุบันเพียงสำเร็จเป็นเพียงความสำเร็จที่เล็กน้อยเกินจะบรรยายได้ถูกไหมครับ บางครั้งในกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นคุณอาจเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่ถ้าต้องเทียบกับคนอื่นนอกชั้นเรียนล่ะ แล้วความรู้สึกดีใจเมื่อประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่สมควรเพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งแล้วเพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะครับ แม้จะเป็นเพียงความสำเร็จก้าวเล็กๆ มันก็ช่วยย่น ย่อระยะทางสู่ความสำเร็จให้สั้น ให้สั้นเข้าไม่ใช่หรือ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ให้จำไว้เสมอว่าต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ หากคิดได้เช่นนี้แล้วก็จะเข้าใกล้เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเอดิสันนะครับ เป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้ว ความสำเร็จของเขา เอ่อ แสดงถึงการฝากฝังความหวังไว้กับครั้งถัดไปจริงๆนะครับ กล่าวกันว่าเพื่อหาไส้หลอดไฟที่เหมาะสมเอดิสันต้องผ่านความล้มเหลวถึง หนึ่งพันหกร้อย ครั้งที่สุดเขาจึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่า แม้ว่าในปีคศนะครับ อ่า หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะครับ เดวี่และ อ่า ฟาราเดย์นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ค้นพบการใช้แท่งคาร์บอนทำไส้หลอดไฟ อืม แต่เอดิสันพบว่าแสงไฟจากตะเกียงแรงไปทำให้แสบตา นอกจากนี้การใช้งานแต่ละครั้งก็กินไฟเกินนะครับ กินไฟมากและที่สำคัญก็สว่างได้ไม่นานอีก เอดิสันจึง จึงตัดสินใจ ค้นหาหลอดไฟที่แสงไฟอ่อนนุ่ม ให้คนนับพันครอบครัวใช้ได้ ดังนั้นเขาจึงทดลองค้นหาวัสดุที่สามารถนำมา เอ่อ เป็นไส้หลอดอะไรพวกนี้นะครับ เอดิสันพบว่าการทำไส้หลอดไฟจากแท่งคาร์บอนที่มีมาแต่เดิมนั้นพอไฟติดไฟไส้หลอดก็ขาดแต่หากใช้ รูทีเนียมนะครับ และโครเมียมทำไส้หลอดไฟพอไฟติดก็สว่างได้เพียงชั่วครู่อีก จากนั้นไส้หลอดก็ขาดด้วยเหตุนี้เอดิสันจึงทดลองใช้วัสดุต่างๆถึง หนึ่งพันหกร้อย ชนิดนะครับ เอดิสันมองว่าคนล้มเหลวแต่ละครั้งก็คือการที่เข้าใกล้ความสำเร็จมาอีกก้าวหนึ่งแล้ว เขาเชื่อว่าครั้งถัดไปก็ต้องสำเร็จนะครับ ทัศ- ทัศนคตินะครับ หรือ mindset แบบนี้นะครับทำให้เดินหน้าทดลองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับความพยายามในการทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดเอดิสันพบว่าการนำเส้นใยไผ่ญี่ปุ่นที่เผาไหม้มาทำไส้หลอดไฟนั้นจะทำให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับส่งผลให้ผู้คนพากันใช้ใยไผ่ชนิดที่ทำไส้หลอดไฟนะครับอ่าความคิดเอดิสันที่ว่าครั้งถัดไปจะดีที่สุดทำให้ตัวเขาก้าวข้ามความล้มเหลวสู่ความสำเร็จได้อย่างราบรื่นและคืนวันที่เอดิสันเสียชีวิตคนทั้งอเมริกาทั้งประเทศพากันปิดไฟนานหนึ่งนาที นะครับซึ่งรวมถึงการปิดไฟที่เทพี สันติภาพด้วยนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงการประดิษฐ์ ค้นคิดค้นหลอดไฟของเขานะครับถือเป็นการให้เกียรติเนาะ ทุกครั้งที่นักศึกษามหาวิทยามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประสบความสำเร็จพวกเขาจะบอกกับตนเองว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด นะครับยังมีครั้งถัดไปครั้งถัดไป ต้องทำได้ดีกว่านี้อ่าคนพูดได้เขาเรียกนะคุณพูดได้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดอันที่จริงสิ่งที่ดีที่สุด อาจจะอยู่ครั้งถัดไปเสมอและครั้งถัดไปก็เป็นวันใดวันหนึ่งในอนาคตเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังเอื้อมไม่ถึงนะครับจึงกระตุ้นให้คุณเกิดแรงจูงใจที่จะไล่ตามทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จคุณก็อาจ อยากจะรู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจสักหน่อยว่าอันที่จริงฉันก็เก่งนะ แต่ก็ต้องเตือนสติตัวเองว่านี่ไม่ใช่ เอ่อฉันฉันไม่ได้ต้องการอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการนะครับสุภาษิตกล่าวไว้ว่า ความถ่อมตนทำให้คนก้าวหน้า ความโอหังทำให้คนตกต่ำนะครับ คุณคิดอยากไปยอดภูเขาดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกแต่ตอนนี้คุณยืนอยู่ ที่กลางเขาอะ เออแม้ว่าจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามต้นไม้เขียวชอุ่มดอกไม้บานสะพรั่งนะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่สถานที่ที่ใฝ่ฝันอยู่ดีนะครับดังนั้นคุณต้องหยุดพักสักหน่อยจากนั้นเดินต่อไปให้ถึงยอดเขาเพราะ ทิวทัศน์อันงดงามคุ้มค่าแก่การรอคอยรออยู่นะครับอ่านี่ก็วันนี้เป็น อี พี สั้นๆนะครับว่า ยกตัวอย่างเนาะว่า สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ครั้งถัดไปเสมอนะครับก็ยกตัวอย่างของเอดิสันเนาะเอ่อผลิตเอ่อเขาเรียกนะทดลองนะครับใช้ เอ่อวัสดุ ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็คือหนึ่งพันหกร้อยชนิดนะครับเออแล้วก็เขาไม่เคยบอกว่าเขาล้มเหลว หนึ่งพันหกร้อย ครั้งเลยเขาบอกว่าเขารู้วิธี ที่ไม่สามารถประดิษฐ์หลอดไฟได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะมีวิธีที่ไม่สามารถผลิตหลอดไฟแบบนี้ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย วิธีเนี่ยแต่วิธีที่ผลิตได้คือก็วิธีสุดท้ายที่เขาผลิตนั่นเองนี่คือการคิดบวกนะครับอ่า ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ชีวิตกับตัวเองยังไงได้บ้างอย่างเช่นเอ่อตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีพอแล้วนะครับอ่าหรือว่าจริงๆแล้วครั้งหน้าจริงๆอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับก็วันนี้เป็น อี พี สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากก็ มายกตัวอย่างเกี่ยวกับ อ่า สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ครั้งถัดไปเสมอนะครับ ทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ Wonder Shonen ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วย แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Wonder Shonen ขอบคุณครับ